สวัสดีครับ ชื่ออาร์ตนะครับ เป็นสัตบุรุษวัดนักบุญเบเนดิกต์เขาฉกรรจ์นะครับ ก็ ก็พูดในหัวข้อกางเขนของเราแต่ละคนนะครับ ก็ทุกๆคนมีกางเขนที่ต้องแบกอยู่แล้วละครับ ก็เป็นธรรมดาที่เรามีสิ่งที่ เหน็ดเหนื่อย เป็นภาระที่เราต้องแบกไว้ ก็ผมพูดในฐานะของการเป็นนักศึกษาคนหนึ่งแล้วกันครับ สิ่งที่เราต้องแบกไว้ก็คือ ความคาดหวังต่างๆของทั้งครอบครัวของทั้งคนรอบข้าง เป็นสิ่งที่เราต้องแบกไว้เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องแบกภาระนี้เพื่อที่จะไปถึงสู่เส้นชัยให้ได้ด้วยความรักของพระเจ้าด้วยการช่วยเหลือของพระองค์ครับผมก็เนื่องใน ปีของเยาวชนนะครับในปีนี้นะครับก็ อยากเชิญชวน พี่น้องเยาวชนทุกท่านนะครับ ก็ถึงแม้เราจะห่างวัดแต่ใจเราไม่เคยห่างพระเลยนะครับ เพราะว่าพระอยู่กับเราในทุกคำภาวนาในทุกการสวดภาวนาของเราที่ส่งไปถึงทุกๆคนนะฮะคนที่เรารักและห่วงใยก็อยากให้ไม่ว่าจะทั้งเวลาที่มีความสุขหรือว่ามีความทุกข์นึกถึงพระเสมอครับ ขอพระนำทางครับ